ถ้าไม่อยากโดนยี้ต้องเป็นคนที่มีกาลเทศะ ก่อนหน้านี้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรตอนไหน ไม่รู้ว่าจะเงียบตอนไหนดี จนบางทีก็เผลอพูดไปผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะ จนตัวเองต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง แต่พอโตขึ้นผมก็เริ่มเข้าใจว่ากาลเทศะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาท แต่มันคือการเคารพทั้งตัวเองและก็ผู้อื่นด้วยคำถามก็คือแล้วเราจะฝึกตัวเองให้เป็นคนที่มีกาลเทศะได้ยังไงบ้าง 1. สังเกตและก็คิดก่อนพูด ผมเคยคิดว่าความจริงนั่นคือสิ่งที่ควรพูดเสมอ แต่ตอนหลังก็ถึงได้รู้ว่า พูดความจริงนั่นมันก็ใช่แหละ แต่ถ้าพูดไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะ บางทีมันก็เจ็บยิ่งกว่าการโกหกอีก 2. ถามตัวเองก่อนว่าจะพูดไปเพื่ออะไร บางทีคนเรานั้นก็อยากจะแสดงความคิดเห็น แต่ถ้าพูดเพื่อให้คนอื่นแค่รู้ว่า ตัวฉันน่ะก็รู้นะเว้ย โดยที่เราไม่แคร์ไม่ฟังคนอื่นเลย บางครั้งมันก็ไม่ต่างจากการเอาตัวคุณเข้าไปยัดเยียดอยู่ในชีวิตของเขาเลย 3. ฝึกฟังให้มากกว่าพูด คุณก็คงเคยเจอหลายคนที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่เขาโคตรคูลโคตรดูมีเสน่ห์เลย อยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย เป็นคนที่น่าเคารพ เพราะเขารู้ว่าเวลาไหนควรเงียบ เวลาไหนที่ควรพูด 4. แยกแยะและจัดลำดับความสำคัญให้ได้ ระหว่างความจริง ความถูกต้อง และความเหมาะสม การพูดความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่บางทีก็ต้องดูจังหวะ ต้องดูสถานการณ์ด้วย ในบางเรื่องก็อาจจะเงียบไว้ก่อน แล้วรอดูจังหวะ รอดูสถานการณ์ที่เหมาะสมกว่านี้ มันก็อาจจะทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นกว่าเดิมได้เยอะเลยครับ 5. เอาตัวไปอยู่ใกล้และเรียนรู้จากคนที่มีกาลเทศะ ผมเองก็เคยเจอคนที่เขาพูดน้อย ไม่ค่อยพูดอะไร แต่พอพูดทีหนึ่งนั้นมันมีพลัง มันทรงพลังมากๆ ไม่ใช่ว่าเขาพูดเก่งนะครับ แต่เขารู้ว่าพูดตอนไหนมันถึงจะดี มันถึงจะมีน้ำหนัก ผมก็เลยพยายามที่จะซึมซับที่จะเรียนรู้นิสัยนั้นไว้ หมั่นสังเกตว่าเขาพูดยังไง พูดตอนไหน แล้วก็ค่อยๆเอามาปรับใช้ เปลี่ยนแปลงตัวเองทีละนิด จนตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ เอาจริงๆแล้วการมีกาลเทศะนั้นทำให้เราดูเรียบร้อยขึ้น ดูเป็นคนมีมารยาทมากขึ้น มันช่วยทำให้เรากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนอยากเข้ามาพูดคุย อยากเข้าหา โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพยายามเลยครับ ใครที่กำลังฝึกเรื่องนี้อยู่ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป๊ะ ไม่ต้องเปลี่ยนในทันที แค่คุณพัฒนาค่อยๆ ปรับไป มันก็ดีขึ้นมากแล้วครับ ใครชอบวิธีไหนจะเอาวิธีไหนไปใช้ ก็แชร์ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ บ๊ายบายครับ ผม Toey Chanin ครับ ขอบคุณที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองกันนะครับ